ตอนที่สามสิบเอ็ดทำไมคุณถึงมีเคล็ดลับมากมาย อะไรนะ แกบอกว่าอยากให้เราทุกคนมาช่วยแกตัดไม้ไผ่คืนนี้และเหลาให้ด้วยงั้นหรือ ให้ไม้ละหนึ่งเฟินใช่ไหม เมื่อเจียงไห่หยางกลับมาถึงบ้านแล้วได้ยินสิ่งที่เจียงเสี่ยวไปพูดขึ้นมาเขาก็ถึงกับผงะไป ลูกชายไม่เอาการเอางานคนนี้คิดจะทำอะไรของมันในเวลานี้ เมื่อวานก็ให้เงินเขา หนึ่งจุดเจ็ด หยวนเพื่อไปซื้อมันฝรั่งมาให้ตั้งหลายกระสอบวันนี้ก็ยังมาจะมาวานให้ทุกคนไปช่วยกันตัดไม้ไผ่โดยให้ค่าจ้างอีกต่างหาก จะเอาไปทำอะไรตั้งมากมายขนาดนั้น เกิดว่าคนคนเดียวสามารถขุดรักถอนโคนได้แสนต้นล่ะ แล้วแบบนี้เขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ้าง แกจะเอาไม้ไผ่ตั้งมากมายขนาดนั้นไปทำอะไรถ้าขืนแกยังพูดทีเล่นทีจริงไม่ชัดเจนอยู่แบบนี้เราก็ไม่รับทำหวังซิ่วจวีมองไปที่เจียงเสี่ยวไปเธอถามออกมาด้วยความสงสัยระคนเป็นห่วง เจียงเสี่ยวไปไม่มีทางเลือกอื่นจึงต้องเล่าเรื่องที่เขาไปขายผัดมันฝรั่งในเมืองวันนี้ให้ทุกคนฟัง ขายผัดมันฝรั่งหนึ่งวันได้เงินมามากกว่าแปดสิบหยวน เมื่อเจียงไห่หยางและคนอื่นๆได้ฟังสิ่งนี้ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างเห็นได้ชัดว่าไม่เชื่อ เจียงเสี่ยวไปเห็นแบบนั้นจึงกล่าวขึ้นมาว่าไม้ไผ่พวกนี้ผมต้องเตรียมไว้เพื่อเอาไปเหลาเป็นไม้จิ้มมันฝรั่งลูกค้าจะได้ชิมได้ง่ายขึ้น ดังนั้นหากว่ายังขายดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในอนาคตมันก็ต้องทำเยอะมากๆผมไม่ใช่แค่อยากจะขอให้ทุกคนช่วยกันเท่านั้นแต่อยากให้ไปหาคนที่ว่างงานมาช่วยกันตัดไม้แล้วก็เหลางานจะได้เร็วขึ้น ได้ในเมื่อแกต้องการให้พวกเราช่วยกันตัดไผ่และเหลาให้ด้วยพวกเราก็เต็มใจช่วยได้ เจียงไห่หยางพยักหน้าในเมื่อเจียงเสี่ยวไปจะจ้างพวกเขาให้ทำไม้จิ้มเพื่อลงทุนในธุรกิจของเขาอย่างจริงจังหากลูกชายที่ไม่เอาการเอางานจะตั้งใจทำงานทั้งทีเขาผู้เป็นพ่อจะปฏิเสธได้อย่างไรแล้วแกอยากให้ฉันไปจ้างคนมาอีกกี่คนให้ค่าแรงพวกเขาเท่าไหร่ ฉันจะได้ทำถูก ถ้าเหลาไม้ผมให้สิบไม้ต่อหนึ่งเฟิร์น เจียงเสี่ยวไปคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดราคาออกมา ไม่เป็นไรแกจ้างพวกเราราคาเท่ากับพวกเขาก็ได้ ถึงยังไงพวกเขาก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันทั้งนั้นเราเองก็เป็นครอบครัวเดียวกันหากเราได้ค่าจ้างเยอะกว่าเดี๋ยวคนอื่นจะนินทาเอาได้ เจียงไห่หยางกล่าว มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง เจียงเสี่ยวไปค้านขึ้นมาทันทีก็พ่อกับแม่เป็นพ่อแม่ของผมยังไงผมก็ต้องจ้างในราคาที่แพงกว่าคนอื่นเป็นธรรมดาอยู่แล้วใครจะว่าอะไรได้ ตามใจแกก็แล้วกัน เจียงไห่หยางโบกมือและได้แต่กลืนคำที่จะเถียงลงไป นี่เป็นวิธีที่เขาคิดมาดีแล้ว เจียงเสี่ยวไปถอนหายใจออกมา เดิมทีที่เขาทำแบบนี้ส่วนหนึ่งเพราะเขาต้องการเพิ่มรายได้ให้พ่อกับแม่แต่พ่อแม่กลับอยากได้เงินน้อยเท่าคนอื่นๆเพียงเพราะกลัวชาวบ้านนินทา เฮ้อคิดไปก็เท่านั้นค่อยว่ากันทีหลังเถอะ ไม่นานเมื่อเจียงเสี่ยวไปเห็นว่าทุกคนเข้าใจงานที่เขาอธิบายออกไปหมดแล้ว ในที่สุดเขาก็พูดว่าคืนนี้ผมจะทำเกี๊ยวทุกคนมากินเกี๊ยวที่บ้านผมนะมาทานอาหารด้วยกัน ไอ้หยาเราจะพลาดได้ยังไง พูดจบเจียงไห่หยางก็โบกไม้โบกมือเรียกเจียงเสี่ยวเฟิงไปที่สวนหลังบ้านเพื่อตัดไม้ไผ่ การตัดไม้ไผ่นั้นไม่ยากพวกเขาพกแค่เลื่อยมือไปก็พอ เจียงหยางหวังซิ่วจวีเจียงเสี่ยวเฟิงหลัวเจาตี้และแม้แต่เจียงเสี่ยวเหลยก็สามารถทำได้สบาย ฮ่าฮ่า พี่รองผมขอเบิกเงินค่าตัดไม้ไผ่ก่อนได้ไหมพอดีว่าผมต้องการเงินด่วนแล้วเดี๋ยวผมจะไปช่วยทุกคนตัด เจียงเสี่ยวเหลยถามออกมาด้วยความตื่นเต้น เดิมทีเจียงเสี่ยวไปต้องการจะบอกน้องชายว่าไปตั้งใจอ่านหนังสือก่อนไหมตัดไม้ไผ่ไม่ใช่หน้าที่ของเด็กแต่เมื่อคิดถึงชะตากรรมในอนาคตของน้องห้าเขาจึงเดินเข้าไปกระซิบข้างหูเขาว่าฉันจะจ่ายให้นายหนึ่งหยวนห้ามไปบอกใครละ เพราะฉันจะให้นายคนเดียว เหตุผลที่น้องห้าเจียงเสี่ยวเหลยหลงผิดในภายหลังเป็นเพราะเขานั้นเป็นเด็กห้าวแต่ที่สำคัญที่สุดคือเขาอยากมีอยากได้เหมือนคนอื่นก็เพราะความยากจน ดังนั้นเจียงเสี่ยวไปจึงคิดว่าเขาต้องปลูกฝังจิตสำนึกของเจียงเสี่ยวเหลยในการหาเงินเองเสียแต่ตอนนี้เพื่อที่เรียนจบมาเขาจะได้สามารถหาเงินได้ด้วยตัวเอง จริงหรือ